สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Aipom รีวิวนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันพลา Graze Standard Type หรือ Graze Commander Type นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Graze Custom หรือ Graze ไคนะครับ โดยที่ สอง ตัวนี้จะเป็นสเกล HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จากภาค Iron Blood Orphans นะครับ สอง ตัวนี้ผลิตในปี สองพันสิบห้า โดยทั้งสองตัวนี้นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทถึง สี่หรือห้าร้อย บาทนะครับ ตามร้านค้าที่เขาตั้งราคามาครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของคู่มือนะครับ จะเริ่มจากตัว Graze ธรรมดาก่อนนะครับ Graze Standard Type หรือ Graze Commander Type นะครับ มันต่างกันแค่ถ้า Standard ก็เป็นหัว โล้นๆแบบนี้ ถ้ามันเป็น Commander Type ก็จะมีเขาขึ้นมานะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับ Graze Standard จะมีอยู่มีแผงอยู่ หก แผงด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จะมีสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์เขาก็จะมีมาประมาณนี้ แต่ผมแปะไปแล้ว <laughs> แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคู่มือการประกอบครับ เพื่อที่จะออกมาเป็นตัวกันพลานะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ โดยอาวุธของ Graze กล่องนี้นะครับ ก็จะมีปืนไรเฟิลเนาะ แล้วก็ขวานให้มาอย่างละอันครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Graze ไคนะครับ หรือ Graze Custom ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เขาจะต่างกันแค่ที่ตรง cockpit ส่วนหัวเกาะไหล่แล้วก็ backpack ข้างหลังนะครับ ครับ โดย Graze ตัวนี้ก็จะมีแผงจำนวน แปด แผงด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของการประกอบครับผม นี่ก็จะออกมาเป็นหน้าตาของกันพลาแบบนี้ครับ โดยที่อาวุธก็จะแถมมาเหมือนกันนะครับ กับ Graze Standard Type ก็คือมีปืนไรเฟิลแล้วก็ขวานให้มาอย่างละอันเหมือนกันครับ ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ากันพลาของเรานะครับ โดยทางฝั่งซ้ายจะเป็น Graze ไคนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาจะเป็น Graze แบบปกตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังของทั้งสองตัวนะครับ ความแตกต่าง อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ตรง backpack ของเขาจะเปลี่ยนมาไม่เหมือนกัน โอเคครับ เริ่มจากเกต ตัวธรรมดาก่อนนะครับ โดยที่เขาจะมีของที่ได้มาก็จะมีปืนไรเฟิล ให้มาหนึ่งกระบอก แล้วก็ให้ขวานมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมี backpack อีกอันหนึ่งนะครับสำหรับติดตรง ข้างหลังเอว มาให้ แล้วก็มีส่วนหัวเอามาไว้เปลี่ยนนะครับ จะเป็นแบบ จะเป็นแบบที่ไม่มีเขานะครับ แล้วก็จะเป็นแบบที่มีเขา ให้มาเปลี่ยนได้สองแบบครับ นี่ก็จะลองเปลี่ยน backpack ดูนะครับ โดยที่ตัวนี้ backpack ตัวที่ติดหลังเขาจะแยกกันนะครับ ไม่ได้ติดเป็นชิ้นเดียวกันเลยเหมือนของตัวอื่น จะมีรูสองรูตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็น backpack ส่วนที่เอาไว้ติดเอว ก็สามารถประกอบเข้าไปได้ นี่ ก็จะกลายเป็น backpack ที่ติดข้างล่างแทนครับ หรือจะสามารถติดทั้งสองอันพร้อมกันก็ สามารถทำได้ครับ แล้วก็ตรงส่วนหัวที่เปลี่ยนได้นะครับ ลองแกะมาก่อนเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะ มีเหมือนเป็นตาเขาข้างใน ในหัวนะครับ เป็นสติกเกอร์ให้ติด แล้วก็มาลองเปลี่ยนหัวกันดูนะครับ อ่ะเปลี่ยนเป็นหัวแบบธรรมดาก็เป็น จะกลายเป็น Graze Standard และจะ Graze Commander โดยรวมก็สวยดีนะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นจุดขยับของตัวนี้นะครับ เริ่มจากส่วนหัวก่อน โดยส่วนหัวก็จะสามารถขยับ หมุนได้ รอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ เงยขึ้นได้ไม่ค่อยสูง เท่าไหร่ ครับ ส่วนแขนนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถดึงตรงนี้ ดึงตรงส่วนไหล่เขาออกมาได้นะครับ จะได้ น่าจะจัดท่าได้เพิ่มขึ้น ก็ตรง ส่วนเอว ตัวนี้หมุนได้ไม่ค่อยรอบ ไม่รอบนะครับ เพราะว่ามันติดตรง เกาะ ข้างเอว แล้วก็ติดเกาะตรงหลังเขาอยู่ สามารถก้ม เงยตัวได้ ก็ตามโครงของภาคไอรอนบัตนะครับ ก็จะสามารถขยับได้แบบนี้ ต่อไปเป็นแขนนะครับ ส่วนแขนสามารถพับขึ้นมาได้ไม่สุด ก็งอได้ขึ้นมาประมาณนี้ครับ ส่วนตรง ข้อมือครับ จะเป็นที่ล็อกปืนสามารถหมุนได้ครับ จะไว้ข้างๆก็ได้หรือไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ก็สามารถหมุนตรงแขนนี้ได้ ประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนแขน ต่อไปจะเป็นส่วนขานะครับ ซึ่งขาของเขาก็สามารถ หมุนแบบนี้ได้ เอียงได้เยอะ พอสมควรเลยครับ ก็ สามารถยกขึ้นมาได้ ก็สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ยกดู สามารถยกได้สูงอยู่นะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงข้างหน้า ตรงนี้สามารถ พับขึ้นได้ แล้วก็พับลงมาเหมือนเดิม ส่วนตรง ด้านหลังนี้ไม่สามารถขยับได้นะครับ ต่อไปก็เป็นพวกตรงหัวเข่า จะมีข้อต่ออยู่สองที่สามารถขยับได้ทั้งคู่เลยนะครับ ประมาณแบบนี้ ก็ต่อไปเป็นส่วนของเท้าครับ ตรงข้อเท้าเขาสามารถหมุนได้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตรงที่ปิด ข้อเท้าตรงนี้ ด้านหน้าไม่สามารถขยับได้นะครับ ครับ ต่อไปเป็นส่วนของ backpack ของเจ้าเกต ตัวธรรมดานะครับ ตรง backpack เขาก็จะสามารถหมุน ตรงไอพ่นเขาได้แบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอพ่นอีกอันนึงนะครับ ที่ได้มาติดตรงส่วนเอวก็สามารถขยับได้ เหมือนกับอันบนเลย สามารถหมุนได้ ตามต้องการนะครับ โดยตัวที่ติดเอวนี้จะหมุนได้เยอะกว่า ตัวที่ติดตรง ส่วนหลังนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นเกตไคนะครับ หรือเกต custom โดยจุดขยับก็ ไม่ต่างจากเกตตัว standard เมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ เขาเปลี่ยนแค่ชิ้นส่วนก็คือส่วนไหล่ ส่วน cockpit ส่วนหัว แล้วก็ backpack เท่านั้นครับ แต่ตัวนี้จะไม่มี backpack ที่ส่วนเอว หรือส่วนหัวให้เปลี่ยนมาด้วยนะครับ นี่เป็นส่วนของ backpack ของเจ้าเกตไคตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถ ยกขึ้นมาได้ แบบนี้ครับผม โดยรวมแล้วก็เปลี่ยน อะไรไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ เทียบขนาดเกต Standard Type นะครับ กับ HG หนึ่งต่อหนึ่ง ซี ซี Gundam Barbatos นะครับ แล้วก็ FG หนึ่งต่อหนึ่ง ซี ซี เอส เจ Blue Flame นะครับ ครับ แล้วก็เทียบขนาด เกสไค หนึ่งต่อหนึ่งซีซีกับ HG Gundam Barbatos ขนาด หนึ่งต่อหนึ่งซีซี แล้วก็ เอฟ จี เอส เต Blue Flame ขนาด หนึ่งต่อหนึ่งซีซี นะครับ ครับ แล้วก็เทียบขนาดเจ้าสองตัวนี้กับ HG หนึ่งต่อร้อย Gundam Exia นะครับ ครับ โดยทั้งสองตัวนี้ก็จะสามารถจัดท่า แบบนั่งคุกเข่าได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยครับ พวกที่นั่งคุกเข่าได้นะครับ พวกกันพา ครับ นี่ก็เป็นการจัดท่าง่ายๆนะครับ แบบที่หนึ่ง ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการจัดท่าตามตัวอย่างข้างกล่องนะครับ ครับ แล้วก็นี่จะเป็นการจัดท่าตามข้างกล่องแบบที่สองนะครับ ครับ แล้วก็เป็นการจัดท่าตามข้างกล่องแบบที่สามนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับดูรับชมการรีวิวของผมนะครับ ก็อยากขอให้ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ